ค่ะ
ครับขอโชคขอลาภกับปู่ขอให้ เอฟ ซี ที่บางบางท่านเพิ่นก็บ่ได้มาเทื่อได้แตงโม
ค่ะ
ครับมีแต่เห็นในคลิปเพิ่นสิเพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานเอา
ยังได้โชคอยู่เดะยิ้มค่ะ
ยังได้โชคอยู่แม่นบ่
ค่ะ
ครับขนาดบ่ได้มาปู่หาปู่จักเทื่อก็ได้
ค่ะ
ครับอ่าเพิ่นก็
ด้วยแรงจิตแรงอธิษฐานของเอฟ
ครับโดย
ซี เนาะค่ะผ่านทางช่องค่ะ
ครับโดยแรงอธิษฐาน ครับ ตั้งเสกบ่ฝันบ่งวดนี้
โอ้ยตัวผมไรครับว่าหันสองพันเจ็ดตัวเดียว
เย่
ฝันมาบอกงวดสิบสองฝันอยู่ดิครับ
นี่
ได้อยู่ดิ
ไอ้ที่ของได้อยู่บ่
ได้แล้วมาบอกผู้เก่ามาบอกแต่งวดว่าหันเราผมมีว่าหันเบิดสองพันกว่าบาทสามพันถึงลอตเตอรี่
เออบ่เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังงวดงวดงวดนี้ฝันไป
ผมฝันครับผมที่นั่นตัวเก่าผมเนาะ
เดี๋ยว อ่าอ่าเดี๋ยว
ฝันว่าเพิ่นมาห้องบอกเนาะ
ครับห้องอีกห้องบ่กี่แล้วบ่
ห้องบอกเกี่ยวกับให้ซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อลอตเตอรี่
ครับ ตัวใด่
สี หนึ่งสองงวดก้อนนั่น
โอ้งวดนี้เด้
งวดว่างหัน งวดว่างหันฝัน มาบอกหาสามหาหา
โอ้งวดนั้นว่าเอ้ยมาบอกหาสามสามหา
ก็เลยบ่ถือ
ก็เลยบ่ถือกงวดนี้ได้สิตาม
ตามตัว
ตามตัวใดสร้างไอ้
ห้องใส่หูผมสามเที่ยวเนาะ บัดทีนี้ยายเขาเริ่มใส่แต่พี่ใส่หูใส่
ห้องบอกสามเทื่อเลย เออ
มามาใส่หูขวาบัดนี้
ครับ
ใส่หูขวาทีหาสามเด้อว่าซั่นว่า
โอ
ผมไม่ได้ติ้ดตามตัวนี้ล่ะบ่บ่ฟันอยู่
งวดงวดนี้ก็สิตามแม่นบ่
ตามครับตาม
มีผู้เฒ่าว่าห้องบอกบ่
ครับนี่เป็นผู้เฒ่าเที่ยวก้อนก็ให้ซื้อแตลอตเตอรี่ประมาณนั้นนะบ่ให้ซื้อเลข
โอ้ ครับผมสร้างสร้าง
ผมก็สิลืมผมผมก็ได้แน่แล้วเที่ยวก้อนนี่
สร้างเสกอะไรยินว่าฝันแม่นอยู่เด้เนาะอ่างวดนี้ยิ้มก็ติดตามนำ
ครับผมติดตามอยู่ผมตามอยู่แบบถูกต้องเลย
ครับผม ไทยขอโชคขอลาภวันที่สิบหกสิงหาคมเด้อปู่เด้อรัฐบาลไทยขอให้ปู่ลีเป็นลีราปู่ปู่ปู่ที่ประขาวปู่ปู่คนที่รักษารักษา เขียนให้ให้ ได้คิดกันให้เป็นสิ่งตัวเลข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 ให้ปู่เด้อ รัฐบาลไทยวันที่สิบหก สิงหาคมเด้อ สามตัวบนสองตัวล่างเด้อปู่เด้อ ครับและยิ้มกำลังจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ ขอโชคขอลาภ เอฟ ซี หรือว่า ทุกท่านเนาะสายบุญครับ เดี๋ยวโม่รถทาน
หือ มันลมเลย เทียนเป็นเทียนมานะ
โบราณเนี่ยครับ
โอ้บ่ละ ค่ะ สวัสดีค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ รอชมเนาะค่ะ ยิ้มกำลังจุดธูปเสี่ยงทายค่ะ ว่าจะได้ตัวใดค่ะ พี่น้องเฮาค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้เนาะค่ะ เพื่อจะได้จดไว้ค่ะ เพราะว่า อย่าลืมค่ะ เพื่อได้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ
ค่ะขอโชคขอพรนะคะ เป็นแค่แนวทางค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
ครับอ่า ครับแอดยิมก็คุณแล้วครับ
ค่ะตั้งจิตอธิษฐานช่วยกันเนาะค่ะ ให้ได้สามตัวเป๊ะๆค่ะ ค่ะ
ครับ
ยิ้ม กำลังจุดเนาะค่ะ พี่น้องเฮาก็รอชมค่ะ
ครับอ่าแอดยิมกับจุดทูบแล้วครับอ่าเสียงไข่แล้วนะครับอ่า ครับขอปูครับวันที่ สิบสามนะครับและเอาสิบใจเมื่อนี้เป็นวันที่สิบสามอ่าแต่ว่าขอโชคปูเป็นวันที่สิบหกสิงหาคมครับของอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับผมอ่าเอากระเบื้องเป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อมาขอปูอยู่หอปู่ลีนะครับบ้านเลขที่เก้าเจ็ดศูนย์ครับอันนี้เป็นบ้านเลขที่ปู่ลีนะครับเด้อเก้าเจ็ดศูนย์แต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลขธูปเดี๋ยวแอดยิ้มซุ่มๆให้เบิ่งครับผม ครับผม แม่นบ่แม่นประการได้ครับขอโทษขออภัยนะครับเด้อครับแต่ว่าหวกงวดงวดนี้ก็สิตามคือเก่าแหละว่าซั่นว่าครับเพราะว่าเพิ่นก็เคย ได้โชคดูเด้ เพิ่งสร้างเหรียญสามตัวสิก็ได้ได้แตงโม
ค่ะ
ครับแต่สร้างเหรียญที่สามตัวก็ได้ดูครับเพราะว่ากับเพิ่นมาเฮ็ดจังซี่ล่ะครับสร้างเสยครับเพิ่นก็เที่ยวได้อยู่เป็นประจำ ครับผมอ่ะกำลังใหม่ลงด่วนๆนี่แหละปูเด้อ ครับผมอ่า ครับผมอ่าปูกำลังเลงให้เนาะ ยิ้มยิ้มที่ว่าไปเฮ็ดเวียกว่าซั่นว่า <laughs> สิมาเบิ่งแต่เลขตัวนี้ซั่นว่าครับเพราะว่าเรื่องครับอยู่ทาง ครับมีเสียงรบกวนประการใดครับขอโทษขออภัยนะครับเด้อเพราะว่าการเพิ่นทำงานอยู่ ครับผมอ่าครับก็อยากจะสามเทื่อว่าซั่นว่าครับสามห้าบ่แตงโม
ค่ะสามห้าค่ะงวดนี้เพิ่นก็เลยตามค่ะเพราะว่างวดที่แล้ว
ครับสามห้าห้าสาม ครับงวดนี้เพิ่นก็เลยตามแต่ว่าเพิ่นก็เคยได้โชคดู
ค่ะ
นะเดี๋ยวแอดยิมก็สิพาไปถ่ายบรรยากาศเบิ่งคอยได้เลขธูปของน้าแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับได้เลขธูปแล้วครับอ่า แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับพอได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับแต่ว่าบ้านเลขที่ปูก็งามงามได้แตงโมเก้าเจ็ดศูนย์ครับงามครับก็ถือว่า ครับ นี่เก้าเจ็ดศูนย์นี่ยางงามเลยครับ เก้าเจ็ดศูนย์ ครับสวัสดีครับทักทายมาเลยครับเด้อครับผมสวัสดีครับคุณสมพร เกตไทยสงฆ์ครับสวัสดีครับแอดยิมครับสวัสดีครับเพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี ของน้องไอนะครับเนาะอ่ะแตงโมโซ่ลายเส้นปูอีกแล้วโซ่โซ่เอาลายเส้นปูตาโซ่ใส่อ่าหน้าหอปูรี่เลย
ค่ะ
อ่าครับ <laughs> ครับเอาปูรี่ก็จะเขียนให้จังๆได้ด้วยกันว่า
ค่ะ
อ่าครับอ่าปูตากับปูรี่ครับ ต้องร่วมมือกันที่แตงโมอย่าว่ามาตัวเดียวกันเด้อกับลายเส้นปูตา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนาะครับไอหัวโคโลนี่แอดยิมกับสงสัยที่แตงโม ครับหัวโคโลนี่เห็นปะครับนี่ครับ ตัวใหญ่นะครับเนาะนี่ครับ หัวโคโลนี่มันเทื่อก็เป็นศูนย์อยู่กลางกันเลยแตงโมอ่าเพราะว่าปูก็อยากบางๆไปเพราะว่าช่วงนี้มันก็เข้าพรรษานั่นบ่
ค่ะ
ครับอันใดเฮากับบ่แน่บ่นอนนะครับเนาะอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์หกก็ได้หนึ่งศูนย์เก้าก็ได้อ่าหรือว่าสิบหก สิบเก้าสิก็ได้เฮาก็พิจารณาเอาครับแต่ว่า ครับปูสั่งลอตเตอรี่ครับคุณแม่เตียงครับก็ห้าร้อยใบก็คือเจ็ดศูนย์ละแตงโมแต่ว่าแอดยิมก็ไปตีมือปูวัดแม่นบ่ปูเอาเอาเอาปูเอามือปูคือเอา
ค่ะ
ครับปูยิ้มก็ได้ตีมือปูเป็นห้า ครับเพราะว่าเจ็ดสิบมันก็เจ็ดสิบอยู่แล้วแม่นบ่อาจจะเป็นห้าเจ็ดศูนย์จังซี่ก็ได้ครับ
ค่ะนี่เป็น
อันนั้นเป็นเลขธูปของ เอฟ ซี เนาะครับเนาะอ่าเลขธูปของ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับอำเภอนางสม ครับที่เพิ่นมาจุดแล้วครับว่าเพิ่นเพิ่นได้โชคตลอดถูกทุกงวดได้แตงโม
ค่ะ
ครับอ่างวดนี้เพิ่นงวดก่อนเพิ่นก็มาจุดเพิ่นก็ได้
ค่ะ
ครับเพิ่นก็ฝากปัจจัยไว้น้ำยิ้มไว้ถวายปู่อยู่ ครับอ่าครับ ครับผมแล้วก็ งวดนี้เพิ่นก็ได้ต้องงวดเลยแหละครับ
ค่ะ เป็นเลขธูปเนาะค่ะเลขธูป
บ่ ครับเป็นเลขธูปนะครับเด้อครับเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
ครับเลขธูปอยู่หอปูไอ้อยู่หอปูตาที่ เอฟ ซี นำสวมเอา มาจุดมื้อนั้นนะแตงโม
ค่ะ สำหรับอยู่หอปู่ลีเราก็รอลุ้นค่ะ
ครับ ครับ
รอลุ้นเนาะค่ะ
ครับ
ว่าธูป
ของปูรี่รอลุ้นนะครับเด้ออ้าวหกมาแล้วครับพี่น้อง ครับอ่ายิ้มมาแล้วหกมาแล้วอย่าเป็นตัวเดียวกันเด้อ ครับอันนี้เป็นเลขธูปอ่า ที เอฟ ซี คุณแม่อยู่อำเภอน้ำสวมนะครับเพิ่นมาจุดอยู่หอปูชีพขาวครับผม ได้ห้าเจ็ดศูนย์ครับงามงาม ครับ เอฟ ซี มักกับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อ ครับเพราะว่าคุณแม่เพิ่นมีโชคทุกงวดนะครับเด้อ ครับ ครับคุณแม่ท่านนี้เนาะครับลานก็เคยแตกครับผม ครับอ่าแตกลานเทื่อนึงว่าซั่นคุณแม่ว่าเพราะว่าก็สิได้ลานเนาะครับเนาะครับมันก็เข้าบนเข้าล่าง
ค่ะ
ครับแล้วก็ อ่าได้เครื่องลานนี่ดู สองสามเทื่อซั่นว่า
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ส่วนมากสิได้แสนหลาย ครับงวดเมื่อกี้ก็ว่าแสนแตกได้แตงโม
ค่ะ
ครับผม อ่าครับมันก็บุญไผบุญมั่นเนาะครับเนาะโชคไผโชคมั่น ครับ นี่นะครับเด้อครับอันนี้เป็นเลขธูปเสี่ยงทายครับ ที เอฟ ซี อยู่อำเภอน้ำโสมครับเพิ่นมากับลูกสาวเพิ่น ครับอ่า ที่ลูกสาวเพิ่นทำงานอยู่จังหวัดอุดรเนาะครับเพิ่นพาคุณแม่เพิ่นมาครับอ่าแอดยิมกับพอได้ตัวเลขนำเพิ่นพอดี หรือว่าผู้อาจสิ ให้ช่วงตามที่จริงช่วงนั้นยิ้มกับสิบ่อยู่เราได้แตงโมเพราะว่าอ่าเพราะว่าช่วงเที่ยงสิแม่นบ่เฮาก็สิออกจากหอแล้วแม่นบ่
ค่ะ
ครับพอดีจริงแล้วจังได๋มื้อนั้นนั่งอยู่ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นผัดมา ครับเพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นย่างมาจุดธูปเราแต่แตงโมขอโชคขอไอ้ขอโชคไอ้นำอ่าองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาอยู่หอเนาะ เพิ่นธูปเพิ่นก็พกมาเองได้แตงโม
ค่ะ <chuckles>
ครับพกมาคือยิ้มนี่แหละ
ค่ะ
ครับอ่าหกไว้แล้วเด้อครับเด้อครับหกอย่างสวยงามหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันบ่แตงโม
อืม
ครับเป็นเลขหกบ่
เลขหกค่ะ
อ่าเลขหกเนาะครับเนาะครับหกนำหน้า ครับ อ่า เอฟ ซี หกมาแล้วครับผม ครับหกมาแล้วครับอ่า ครับ อันนี้แอดยิมกับแตงโมก่อนเสียเขาหอครับแวะมาอ่าหออ่า โอวัดภูเททอง ครับมาหอปูรีเนาะครับเนาะครับผม มาขอแนวทางปูรีครับผมปูจะให้ออกห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ครับอาสาธุสาธุนะครับเด้อครับขอให้ เอฟ ซี ครับตั้งจิตภาวนาซอยกันครับขอให้ ครับเฮาได้โชคได้ลาภได้โชคได้มานํกันงวดนี้ครับผม ยิ้มที่ไปซุ่มๆให้เบิ่งคักๆบาดเนี่ยแตงโม ครับ เดี๋ยวครับเด้อ ครับอย่าไล่หูไล่ตาเลยครับ ปึ๊บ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  อ่านี่ครับ ตัวที่สามเป็นเลขศูนย์นะครับเนาะ ครับผมอ่ายิ้มไหนเบิ่งคักๆเลยครับเด้ออ่า ครับ อ่าชัดเจนดีป่ะครับอ่าแคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อ แต่โมเห็นส่วนบ่
อืม
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับหกหกศูนย์นะครับเด้อ ครับเป็นสามตัวนะครับหกหกศูนย์หรือว่าจะเป็นเก้าเก้าศูนย์สีอะไรเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับเราพิจารณาเอาหกหกศูนย์ครับอันนี้เป็น บรรยากาศครับ เพราะว่าก็อยู่หน้า แดนนรกอยู่หน้าพระมหาเจดีย์ครับพระมหาเจดีย์นี่อยู่ด้านหลังเนาะครับเนาะ มักตัวใดก็สร้างเสก
ห้าสามครับ
ห้าสาม โอ้ สร้างเงียนบ่ฝันบ่ บ่ฝันมาแต่แล้วหน้าไหม อักเอาสามตัวอยู่บ่เศร้าดิสร้างเงียน
จังไรมาสั่น
เออ ครับ สร้างลูกพี่มันก็ดีใจว่าเห็นมาแล้วเนาะครับสร้างเสือก็สิมีความสุขเห็นลูกน้องมาครบทีมแล้ว
ค่ะ
คุยแล้วลูกน้องครบแล้วครับบัดนี้
ลูกน้องครบแล้ว เก้เพิ่นก็โอ้จมนับมือว่าลูกน้องเพิ่นไปเฮ็ดงานโดนไรอ่าเฮ็ดหน้าโดนไรเฮ็ดเป็นร้อยไร่ว้าสร้างยิ้มมาตันแอดยิ้มมาตันว่า ครับมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาพร้อมนะครับเนาะเพราะว่าแล้วเบิดทุกสิ่งทุกอย่างค่อยมาได้ครับเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ามันก็หลายสิ่งหลายอย่างครับอ่าก็อย่าลืมครับตัวเลขธูปนะครับเนาะเลขธูปอยู่ อยู่วัดปูเททองหรือว่าเลขธูปอยู่หอปูลีครับผมแอดยิ้มมาจุดธูปมื้อนี้ครับวันที่สิบสามสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเลขธูปเสียงไทายนะครับเนาะก็คือ เลขธูปเสียงไทายคือ ครับ หกหกศูนย์นะครับเด้อครับเป็นตัวที่ครับอ่าลงทุนหน่อยครับหกหกศูนย์ครับผม ครับมักกะตามกันว่ามักกะพานครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับกับขอ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับในเบื้องคลิปนี้แล้วบ่ว่าจะเป็นของแตงโมของแอดไอของแอดยิมนะครับไก่สุกๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับอันนี้เป็นเลขธูปนะครับอ่าครับเสียงไทยเมื่อนี้ครับหกหกศูนย์ครับหรือว่าเป็นเก้าเก้าศูนย์ครับอ่าสุกๆมันๆนะครับเด้อ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผม แอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับ